ไปเป็นทรัพย์สมบัติของคนไม่กี่คน
สวัสดีครับวันนี้มาที่ลาบฮิมนา อยู่ ในตัวเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์ ห่างจาก โลตัสมา ไม่เท่าไหร่นะก็จะมีป้ายที่หน้าซอย นะเขียนว่าลาบฮิมนา เดินเข้ามาหน่อยนึงหรือว่าขับรถเข้ามาหน่อยนึงก็ จะถึงร้านอาหารที่ติดกับ ริมนานะ บรรยากาศดีมากลมพัดเย็นสบายนะเหมาะสำหรับ ครอบครัวแล้วก็ มิตรสหายนะมาพบปะกัน กลางวันอาจจะอากาศอาจจะร้อนสักนิดนึงนะแต่ก็ มีลมถ่ายเทตลอด อาหารส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกลาบนะอ่อมพวกอาหารทางเหนืออาหารที่ เกี่ยวกับประเภทเนื้อนะมีหลากหลายให้เราสั่ง สามารถมานั่งดื่มได้นะแล้วก็ มาชมบรรยากาศที่สวยงามนะตอนนี้กำลังเขียวเลย นะยังไม่ได้เกี่ยวนะ นะข้าวยังไม่สุกก็ เขียวเย็นตาดีนะเย็นตาดี วันนี้มีโอกาสก็ สั่งลาบมาชิมนะแล้วก็แกงอ่อม แล้วก็มีไข่เจียวนะ แล้วก็มีข้าวสวย นะ ก็วันนี้รวมทั้งหมดก็ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะกับน้ำอีกหนึ่งขวดนะรับประทานอาหารกลางวันวันนี้สั่งหลายอย่างก็เพื่อจะมาชิมนะ